ว้าววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า dinosaur บังคับกันครับ และก็พร้อมกับเล่นของเล่นเหล่านี้ที่วางอยู่ ตัวนี้เป็น dinosaur บังคับรีโมทไร้สายนั่นเอง ออกมาเลยครับ ตัวละเท่าไหร่รู้ไหมครับ500 บาท 500 บาทนะครับ ก็ทำการใส่หางตรงนี้เข้าไปฟึบนี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ฟึบนี่แล้วก็กดตรงนี้ โอ้มันจะมีเสียงร้องนะครับ ถ้าเราจะให้มันเดิน เรากดที่รีโมทนี้ อันนี้เดินเดินถอยหลังนะครับ นี้เดินถอยหลัง อันนี้ก็คือเดินหน้า นี่พอเรากดเดินหน้าครับ มันก็จะเดินเองแบบนี้ครับ กดอีกทีนึงหยุด นี่ทีนึงเดิน หยุดถอยหลัง ปุ๊บหยุดแน่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสียงร้องโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า dinosaur บังคับคอยาว ส่วนเจ้าตัวนี้ครับ คอกโคไดโอ้ยเสียงเหมือนจริงมากครับ อย่างดุเลยนะครับอีกทีหนึ่ง เรามาดูไอแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันบ้างครับ นี่อันนี้ก็คือเจ้าหญิงนะครับสโนไวท์ใช่หรือเปล่า หรือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงฟอร์เซนนี่ก็ไม่น่าจะใช่ นี่มีเสียงม้าด้วยนะครับ เสียงม้า อ๋อตัวนี้ก็พังอีกแล้วนะครับ อ้าวไม่พังนะครับ นี่วิ่งได้ครับก็คือวัวจิ๋วน่ารักนะครับ ส่วนนี้ก็คือ dinosaur ไทรเซราทอปส์ แบคคิโอซอรัส spider monkey แล้วก็แบคคิโอซอรัสอีกหนึ่งตัว dinosaur สีชมพู โอ้วิ่งเร็วมากครับ วิ่งเร็วดูสิครับ นี่โอ้ dinosaur ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย